สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวตุ๋งคอนเนอร์มาฮอดแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปวานแนวให้บอลหมานอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยจังครับบักสังกับแนวทางที่วางเอาไว้ค่ำคืนที่ผ่านมาครับผู้ใดได้ติดตามไปก็ขอแสดงความยินดีไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน แมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลครับโอ้โหก็ถือว่าได้หวานได้ยิ้มกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวและก็ของดีของชัวร์ในครอบครัวครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนักตัวเน้นครับโอ้โหแตกเต็มแผงครับและก็ชุดอัลบั้มอีกหนึ่งชุดใครที่อยู่ในชมรมครับรู้มือกันดีครับโอ้โหผลงานของผม ผมจะลงไว้ใต้คอมเมนต์ครับไปเบิ่งกันได้เลยเดี๋ยวเสียหาว่าขี้ตั๋วแล้ววันนี้ครับผมก็มีมาคัดมาจัดให้อีกเช่นเคย5คู่5ลีก5สนามจะมีคู่ไหนบ้างที่น่าสนใจคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับขอฝากกดติดตามช่องตุ๋งคอนเนอร์ไว้นำเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง หรือใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลค์ครับใต้โปรไฟล์เลยครับจะมีคำอธิบายและรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กๆครับลองสกิดติดตามเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยถ้าไม่ดีอย่างที่บอกกดออกไปได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องและวันนี้บ่ต้องเว้าไลฟ์ให้เสียเวลาครับไปลุ้นกันที่คู่แรกนะครับจัดไป พรีเมียร์ลีกคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับจัดไปที่แอสตันวิลล่าได้เลยครับเพราะว่าฟอร์มช่วงนี้ยิ่งมีความดุดันเป็นทุนเดิมครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ manchesterunited ครับต้องบอกว่าฟอร์มของทางเจ้าบ้านดูดีเกินคาดครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บชัยชนะต่อเนื่อง9นัดติดๆครับแถมวันนี้ครับยังเล่นในบ้านมาตรฐานของทีมฟอร์มของตัวนักเตะองค์ประกอบหลายๆอย่างก็ถือว่ามีความโดดเด่นชัดมากครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับ ยังมีหลุดมีร่วงมีไหลให้ได้เห็นครับและสิ่งที่มันกระทบปัญหาในตอนนี้ที่มันเด่นชัดที่สุดก็คือเสียกำลังหลักผู้เล่นไปหลายตัวครับโอ้โหก็ถือว่าน่าหนักอกหนักใจกับเกมนอกบ้านของค่ำคืนนี้หวานเจี๊ยบอีกแล้วทางฝั่งทีมเจ้าบ้าน <laughs> วันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับไม่ต้องคิดมากครับจัดไปที่เจ้าบ้านครับอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยครับไปลุ้นกันไปต่อกันที่คู่ที่2นะครับระหว่างบียาเลอันครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับสำหรับฟอร์มของทีมเจ้าบ้านครับ2เกมล่าสุดก็สะดุดมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มที่มันมีร่วงมีไหลครับและปัญหาใหญ่ๆก็คือเสียเซนเตอร์แบ็กไปแล้วครับวันนี้ก็ถือว่ากำลังหลักหรือว่าความมั่นอกมั่นใจก็หายไปเกินครึ่งครับฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่า drop ตัวลงไปมากครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับยังเป็นพระเอกของค่ำคืนนี้5เกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะได้รับบทบาทการเป็นทีมเยือนครับแต่ความดุดันยังมีเป็นทุนเดิมและก็ พระเอกของเขาน่ะยังไงก็เป็นพระเอกวันยังค่ำจะยอมมาเสียหน้าเสียตากับเกมนอกบ้านแบบนี้เหรอวันนี้จัดไปครับที่ บาร์เซโลนาไปลุ้นไปต่อกันที่คู่ที่3เลยครับระหว่างคาดิสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาสเตลอนครับวันนี้คาดิสต้องคาบ้านแน่นอนครับไม่ใช่ชนะนะเพราะว่าอาจจะหลุดจะล่วงไปเลยก็ได้ครับ วันนี้ขอเดาก่อนที่จะได้ลงสนามเลยครับ เพราะว่ามองจากสถิติและฟอร์มช่วงนี้ครับ เจ้าบ้านครับ หลุดรั่วไหล โอ้โห อาการสาหัสครับ เพราะ 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาก็สะดุดมาเป็นแผงครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียประตูได้ง่ายในทุกๆ นัด เพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของแนวรับครับ และก็กองหน้าขาดความชัดเจนครับ ไม่ผลิตสกอร์หรือว่าไม่มีความโดดเด่นในเรื่องการทำแต้มล่าแต้มได้เลยครับ วันนี้เลยมองว่าทางฝั่งทีมเยือนดูดีมีราคามากกว่า เพราะ 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่อง และก็แต่ละนัดละนัดนะซัดประตูมาแล้ว 3 เมล็ดขึ้นไปมีให้เห็นครับ ดังนั้นครับก็พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าความดุดันจะอยู่ที่ทีมเยือนครับ จัดไปที่คาสเตลอนครับ ไปลุ้นกันที่คู่ที่4เลยครับพ่อแม่พี่น้องระหว่างโบเลนดัมครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตักลอตเตอร์ดัมครับถ้าเกิดย้อนกลับไปครับคู่นี้เป็นคู่ครับคู่แค้นครับสถิติที่เคยเจอกันมาก็จะเป็นฝ่ายที่สปาร์ตักครับเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่อง และก็ฝากความแค้นไว้ให้ครับ วันนี้กลับมาเจอกันใหม่อีกแล้วครับต้องบอกไว้เลยครับฟอร์มของทางทีมเจ้าบ้านได้รับบทบาทการเป็นเจ้าบ้านก็จริงครับแต่ไม่มีความได้เปรียบสักมุมเลยก็ว่าได้เพราะ 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมาก็สะดุดมาเป็นแผงครับเสียประตูได้ง่ายครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนยังเป็นพระเอกเหมือนเดิมครับโอ้โหถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ผลิตสกอร์ให้สวยงามให้เห็นครับ วันนี้ผมขอมองไปที่ 2 มุมครับมุมแรกใน 90 นาทีนี้ผมบอกไว้เลยว่ามี 3 เมล็ดขึ้นไปมีให้เห็นครับจัดไปอีกมุมและก็มุมที่2ครับก็ต้องมองไปที่ทีมเยือนเหมือนเดิมครับอย่างสปาร์ตักลอตเตอร์ดัม ไปลุ้นกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นคู่ที่ 5 ของค่ำคืนนี้ระหว่างเลอันเบติสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่ครับต้องบอกว่าฟอร์มของทางทีมเจ้าบ้านมีความได้เปรียบในทุกๆขุมครับไม่ว่าจะเรื่องการผลิตสกอร์ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าที่มีความชัดเจนครับและก็ความฟิตของตัวนักเตะทักษะองค์ประกอบหลายๆอย่างถือว่ามีความโดดเด่นครับวันนี้ได้รับเกียรติเป็นเจ้าบ้านครับที่มีมาตรฐานที่กินได้แน่นอนครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเยือนครับอย่างเกตาเฟ่4เกมหลังสุดที่ผ่านมา ยับเยินเลยทีเดียวครับสาหัสครับวันนี้จะมาตอกย้ำความเจ็บปวดอีกครั้งครับวันนี้ง่ายๆเลยครับ จัดไปที่เจ้าบ้านครับอย่างเลอันเบติสครับก็จบกันไปแล้วครับหาคู่ที่ผมได้จัดสรรไว้ให้พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับ ง่ายๆนะครับใต้โปรไฟล์ของผมสกิดติดตามเขามาได้บ่มีค่าใส่ใจจักบาทครับก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอให้มันหมานคือเก่าเด้อครับหรือใครอยากได้หลายกว่านี้เข้าไปเจอกันในชมรมครับจัดไปพ่อแม่พี่น้อง